รีวิวบ้านหรูครั้งแรกในชีวิต แปดสิบ ล้านบาทครับทุกคนเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน วันนี้เราอยู่กันที่โครงการณริณสิริ พระรามเก้า กรุงเทพกรีฑาครับ มีโอกาสได้มาถ่ายบ้านหรูโครงการนี้ บอกเลยว่าหรูหราอลังการมากนะครับ ในส่วนของคลับเฮาส์ฟิตเนสสระว่ายน้ำ บรรยากาศโดยรวมคือดีสุดๆ เดี๋ยวจะพาไปรีวิวแบบละเอียดกันครับว่าเป็นยังไง สวัสดีครับ ผมบูมจากพี่หมีขายคอนโดนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศรีวิวบ้านหรูกันบ้างนะทุกคน วันนี้ได้มาที่โครงการณริณสิรินะครับผมโครงการนี้นะครับบอกเลยว่าหรูหรามาก วันนี้มีโอกาสได้มารีวิวบ้านหลังนี้นะครับผมซึ่งเป็นไทยที่ใหญ่สุดเลยนะครับ และราคาก็ตึงๆเลยนะครับ เป็นบ้านหรู luxury นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่ที่ผมยืนอยู่เนี่ยคือข้างบ้านนะทุกคนข้างบ้านเนี่ยมีเป็นสระว่ายน้ำนะครับ นี่เป็นบ้านตัวอย่างนะครับของไทยที่ใหญ่สุดนะครับห้าร้อยสามสิบ ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะพารีวิวนะครับผมไปลุยกันเลยครับ อันนี้นะครับเรามารีวิวบ้านไทยดีนะครับผม BEXLEY นะครับผมห้าร้อยสามสิบ เอส คิว เอ็ม นะครับห้าร้อยสามสิบ ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกัน เข้ามาทุกคนดูก่อนครับ เวอร์วังขนาดไหน บ้านหลังนี้เป็น type สองชั้นนะครับหกห้องนอนห้าห้องน้ำดูบรรยากาศความหรูหรานี้ครับตืดแผ่นลงมาก็จะเจอแบบนี้เลย อันนี้พอเข้ามาเป็นแบบนี้เลยนะ โอ้โหเขาตกแต่งได้เวอร์มาก เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับทุกคน ถ้าไหนผมถ่ายผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่า detail และเวลามันค่อนข้างจำกัดมากนะครับผม ไปครับ เดินไปพร้อมกัน อันดับแรกนะครับ อยากเข้ามาแล้วนะเจอห้องรับแขกแบบนี้เลยนะครับผม ให้ไปดูซ้ายมือก่อนอย่าเพิ่งดูขวามือนะครับ ซ้ายมือเนี่ยเป็นครัวนะครับผม อันนี้คือครัวของบ้านนะ คือเขาแบบ โอ้โห built-in มาดีจริงทุกคน ดูครับบรรยากาศบ้านหรู ประมาณนี้เลย มีห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้นะครับเขาบิวมาเป็นตู้เย็นนะครับ ใส่อยู่ซ้ายตรงนี้ อันนี้คือบ้านตัวอย่างนะครับ บอกก่อนนะครับผม ตรงไปนะครับก็จะเป็นห้องน้ำนะครับหนึ่งห้อง อันนี้น่าจะเป็นสำหรับเวลาแขกมานะครับ ตัวห้องน้ำเขาก็ทำไฟซ่อนมาอย่างดีเลยทุกคน เลื่อนลงมาครับ ตอนนี้คือถ้าผมใช้คำพูดซ้ำๆทุกคนอย่าตกใจนะว่าผมไม่รู้จะคิดไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบ้านมันใหญ่แล้วก็เยอะมากจริงๆนะครับ ม้วนกลับมานะครับ เป็นซิงค์ล้างจานอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเข้าไปก็จะมีหน้าต่างเล็กๆนะครับ ที่มองโซนเขียวๆ outdoor ข้างนอกไป ซ้ายมือนะเหมือนจะเป็นโซนของเอ่อครัวไทยนะ อันนี้คือเอาไว้ทำอาหารหนักๆแน่นอน เพราะว่า hood อะไรเนี่ยอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นครัวที่เขาน่าจะออกแบบมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้น่าจะสำหรับพี่ๆแม่บ้านนะครับผม ขวามือก็โซนล้างจานนะครับ อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วผมว่าทำแบบ คือทุกคนถ้าจะ built-in ทุกคนได้เห็นภาพเลยนะครับ ด้านหลังนะผมเห็นจะเป็นโซนของ maid นะครับผม ซึ่งถ้าเป็นแบบบ้านทั่วไปไม่ค่อยได้เห็นนะที่ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับผม อันนี้เขาก็จะมีหมอมีเครื่องซักผ้าตั้งไว้ให้แล้วนะครับ ว่าเป็น maid นอนประมาณนี้นะครับ อันนี้คือบรรยากาศหลังบ้านนะครับ ทุกคนนี่มีที่ซักล้างอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านหลังก็ นี่ครับผมด้านข้างก็เป็นสนามหญ้าเขียวๆนะครับแล้วก็มีห้องนอนของพี่แม่บ้านนะครับ อยู่หนึ่งห้องนะครับเป็นห้องนอนเล็กๆอันนี้ก็ดีนะครับเพราะว่ามันแยกออกจากตัวบ้านข้างหลังเลยนะครับนี่ครับก็เป็นห้องนอนของพี่แม่บ้านนะก็ดีนะครับมีห้องนอนให้เขาเรียบร้อยเลยผมว่าดีมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูโซนทานข้าวกันนะครับผมอันนี้คือเข้ามาแล้วก็จะเจอโซนนี้เลยนะทุกคนอันนี้คือน่าจะเป็นครอบครัวที่ใหญ่ระดับหนึ่งอ่ะผมว่าโอ้โหน่าจะมีแบบแม่บ้านหรือว่านักธุรกิจธุรกิจมาร่วมโต๊ะอาหารก็จะ feeling ประมาณนี้เลยมีโซน outdoor ที่เขาออกแบบมาด้วยนะทุกคนนี่อันนี้เป็นสนามหญ้านะครับพื้นที่ข้างบ้านโอ้โห พื้นที่สีเขียวแล้วนั้นเวอร์อะไรขนาดนี้นะทุกคน ดูครับผม ประมาณนี้นะอันนี้คือสำหรับคนที่มานั่งชิลนะถ้าเป็นบ้านเศรษฐีก็ไม่รู้เขาจะกินอะไรกันนะแต่ผมถ้าเป็นผมนะผมจะกินหมูกระทะแน่นอนนะครับและต่อมานะครับที่ผมชอบมากๆเลยนะครับทุกคนนั่นคือโซนด้านข้างบ้านนะครับที่เขาเอาไว้เป็นห้องรับแขกแล้วก็มีสระว่ายน้ำตรงนั้นเหมือนสระว่ายน้ำเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไทยที่ต้องทำเป็นพิเศษขึ้นมานะครับจริงๆถ้าเป็นบ้านเดิมนะครับจะเป็นเอ่อเป็นสนามหญ้ามาให้นะครับมันจะมีสระว่ายน้ำแต่พอมีสระว่ายน้ำแล้วมันดูหรูขึ้นมากทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ครับผมตัวบ้านห้องรับแขกบอกเลยว่าดูหรูมากเป็นไงครับหรูหราหมาเห่าสุดเลยนะครับบรรยากาศแบบนี้เลยอันนี้คือเขาเปิดรับแสงเลยนะเขาออกแบบมาได้ผมว่าผมชอบตรงนี้มากเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูไปพร้อมกันนะครับว่าแบบ อันนี้คือแบบเวลาแสงเข้าอ่ะคือสวยเลยทุกคนเอามาเป็นถ่ายงานถ่ายอะไรได้เลยนะเนี่ย ดูบรรยากาศบ้านครับ สวยและหรูหราแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูโซนด้านนอกพร้อมกันครับนี่ครับด้านนอกเขาทำมาเป็นสระว่ายน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผม ปึ๊บนี่ครับโซนสระที่ผมบอกว่าถ่ายข้างหน้าเมื่อกี้ทุกคน ดูดิครับเขาทำสระว่ายน้ำบิ้วมาให้เรียบร้อยแล้วอะโหอันนี้คือดูดีมาก ดูครับผม ดูครับบรรยากาศและด้านข้างตรงนั้นนะครับเห็นไหมครับเขานะครับได้ใส่ม้านั่งมาทุกคนดูบรรยากาศเดี๋ยวจะถ่ายแบบนี่พอมองเห็นโครงการโอ้โหบรรยากาศ feel ได้สุดๆนะครับ อีกหนึ่งกิมมิคที่ผมเจอครับทุกคนสำหรับที่ห้องที่บ้านณริณสิรินะครับผมเจอห้องลับทุกคนนี่เป็นไทยเล็กสุดนะแต่เขามีห้องลับให้ด้วยเฮ้ยคือเขาสร้างมาดีมากทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเปิดพร้อมกันทุกคนดูนะครับเดี๋ยวขอหมุนกล้องก่อน หนึ่งสองสามทุกคนดูนะครับเปิดเข้าไปเลยปึ๊บเฮ้ยโอ้ยเป็นห้องทำงานครับผม เขามีห้องทำงานซ่อนอยู่ในนี้นะแล้วห้องทำงานเขาออกแบบมาได้แบบ ดูดีมากเลยดูดิดูหลังบ้านดูนั่งโอ้โห culture mood อะไรมันมันดีสุดเลยทุกคนดูนะพอหันไปดูดิโอ้โหอันนี้คือแบบเหมือนเป็น ref บ้านนี่คือบ้านตัวอย่างนะบอกก่อนแต่ว่าเขาออกแบบแบบเฮ้ย feel ดีจังเลยผมรู้สึกว่าพอใครที่มาดูโครงการจริงผมรู้สึกมันน่าอยู่มากนะแบบมานั่งทำงานอะไรเงี้ยของจริงอาจจะไม่นั่งตรงนี้หรอกแต่ว่าเออโดยรวมคือมันดูดีอะทุกคนนี่ดู mood การนั่งทำงานแต่มันเป็นแบบได้ feel ห้องลับอะที่เราเคยเห็นนะครับ นี่คือพาทัวร์เลยนะครับ ปึ๊บแล้วเลี้ยวซ้ายไปทุกคนเจอสิ่งนี้มีห้องน้ำในนี้ด้วยประเด็นคือถ้าใครแบบว่าเป็นห้องนอนคือยังเป็นห้องนอนได้เลยนะนี่คือห้องทำงานนะครับและนี่คือห้องน้ำห้องน้ำคืออยู่ตรงนี้เลยห้องน้ำคืออาบน้ำได้ด้วยนะไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ขี้เยี่ยวได้ไม่ใช่โถสุขภัณฑ์ได้อย่างเดียวนะที่นี่คืออาบน้ำได้เลยคือว้าวมากส่วนฝั่งขวามาเป็นกระจกทุกคนโอ้ อึ้งเลยบ้านนี้ แล้ว built-in มาแบบแล้วผนังนี่มาแบบหนาเลยนะ เนียนเลยเนี่ย ออกไปนี่คือแบบไม่รู้จริงนะ ปึ๊บ อ่า ออกมาก็เจอห้องปกติ ผมเนี่ยเพิ่งมาดูบ้านหรูครั้งแรกนะทุกคนอาจจะตื่นเต้นกับอะไรแบบนี้หน่อยสำหรับคนที่มาดูแล้วอาจจะแบบเออเคยชินแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็อยากจะมาแชร์เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยมันโอเคมันมันเฟี้ยวมากเลยทุกคนเอาไว้เป็นแรงบันดาลใจนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ รีวิวภายในแบบรวมๆนะครับ บ้านตัวอย่างหลังนี้ตกแต่งมาอย่างดีทำให้เราเห็นภาพเลยนะครับว่าเวลาอยู่จริงเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ กับ type หก ห้องนอน ห้า ห้องน้ำเนื้อที่ ห้าร้อยสามสิบ ตารางเมตรครับ รีวิวภายนอกนะครับ คอนเซปต์ดีไซน์ของเขาคือสวยงามเหนือกาลเวลา เขาต้องการให้เรานะครับผมสัมผัสบรรยากาศอันร่มรื่นสุด exclusive ลายล้อมไปด้วยสวนขนาดใหญ่นั่นเอง มาถึงส่วนของคลับเฮาส์กันบ้าง ที่เขาบอกว่าเป็นคลับเฮาส์วิวพระราชวังตากอากาศในอังกฤษนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าหรูหราทั้งภายนอกและภายใน เดี๋ยวผมนะครับจะพาไปชมสระว่ายน้ำของโครงการนี้นะครับว่าเป็นยังไงทุกคน ขนาดสระว่ายน้ำเนี่ยมีความยาวแล้วก็ความ luxury มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่คือสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ของที่นี่นะครับท่ามกลางบรรยากาศสวนอันร่มรื่นครับทุกคน บอกเลยว่าน่าใช้งานน่าว่ายสุดๆนะครับ สามารถมองวิวได้สุดลูกหูลูกตานะครับ แนะนำว่าว่ายตอนเย็นดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟิตเนสกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างทุกคน ฟิตเนสเขาใหญ่มากนะครับ มีห้องพิลาทิสด้วย เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไง นี่คือฟิตเนสของที่นี่ครับ มีลู่วิ่ง weight machine ให้พร้อมครับผม ตัว weight นี่ก็มีเยอะพอสมควรนะครับ ถือว่าใช้ได้ แต่ที่เด็ดของที่นี่คือ เขามีห้องพิลาทิสครับ ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ขณะนี้นั่นเอง อันนี้นะครับคือโครงการบ้านหรูทุกคน เขามีแบบเราให้นั่งด้วยนะ เวลาแขกมาแล้วก็มีแบบ คือมันหรู luxury มากทุกคน มันมันเวอร์มันหวางมาก ดูดิครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่โครงการนะครับยันเย็นเลยนะครับทุกคนก็จะพามาดูบรรยากาศของโครงการนะครับน่าอยู่แค่ไหนทุกคนดูถนนโครงการก่อนว่ามันใหญ่มากทุกคนถนนเขาแบบทำดูดีมากเหมือนคนละโลกกับหน้าหน้าทางเข้าเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ทุกคนเขาเราอยู่ในการก่อสร้างนะครับ ดูบรรยากาศถนนทุกคนดูดิ โอ้โหมูดท้องฟ้าวันนี้ดีมาก นี่ที่นี่นะครับคือโครงการณริณสิรินะครับพระรามเก้ากรุงเทพกรีฑานะครับผมไทยที่ผมรีวิวอยู่นะครับชื่อตามนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็เป็นขนาดนะครับห้าร้อยสามสิบ ตารางเมตรนะครับคือพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆนะครับห้าร้อยสามสิบ ตารางเมตรนี่คือใหญ่มากๆนะครับเป็นหกห้องนอนห้าห้องน้ำนะครับผมเป็นบ้านสองชั้นนะครับบอกเลยว่าหรูหรามากทุกคนราคาเริ่มต้นนะครับบอกก่อนราคาเริ่มต้นของไทยนี้นะครับอยู่ที่ แปดสิบ เอ็ม นะครับหรือว่าแปดสิบล้านบาทนั่นเองนะครับผมถ้าใครนะครับสนใจซื้อนะหรือว่าพี่ๆเศรษฐีนักธุรกิจท่านไหนดูช่องผมอยู่เนี่ยแล้วอยากซื้อนะครับก็ติดต่อได้ที่นี่เลยนะครับตื้อไลน์นะครับหรือเบอร์โทรนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมก็ดีใจมากๆเลยที่ได้มีโอกาสมารีวิวบ้านหรูๆแบบนี้นะครับผมยังไงคลิปหน้านะครับจะไปรีวิวที่ไหนยังไงนะครับก็ฝากกดติดตามพี่หมีขายคอนโดไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ